สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตล่าสุดของสเตฟานจากพระเอกดังช่องเจ็ดสู่นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานมากสำหรับหนุ่มสเตฟานก่อนที่เจ้าตัวจะใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ฝากผลงานไว้ให้แฟนๆได้ชมกันทั้งงานละครและงานภาพยนตร์หนุ่มสเตฟานเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีเข้าศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีพอเรียนเกรดเก้าย้ายไปเรียนที่โรงเรียนบางกอกพัฒนาและศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ University of Bristol ประเทศอังกฤษปัจจุบันสเตฟานได้ยุติรับงานแสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อประกอบอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวเช่นคอนโดมิเนียมรวมถึงทำคอนเทนต์กับเพื่อนสนิทในชื่อ antihero และข้าวแกงหม่อมถนัดแดกจนถึงตอนนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ